ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ในกระต๊อบแห่งนี้นะครับทุกคน นี่สภาพของมันนะครับจะเป็นอุ้ย โอ้โห ผมกินไปละไม้หนึ่งนะครับ อร่อยมาก นะครับ ก็บ้านร้างแห่งนี้เนี่ยเจ้าของไม่ได้อยู่มา ประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะครับ ลักษณะของผีกระสือนะครับ ก็จะมีแค่หัวแล้วก็ไส้นะครับ กระสือเนี่ยจะชอบกินของเน่าของเสียพวกนี้นะครับทุกคนแล้วก็ของสกปรกพวกนี้นะครับ เฮ้ย ใครจ้า ก็บ้านร้างแห่งนี้เนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะ ก็เหมือนกับว่าที่สุ่มของคนที่แบบไม่ดีไม่ร้ายเข้ามาอยู่นะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่กระต๊อบร้างแห่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่เลยนะครับ ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ในกระต๊อบแห่งนี้นะครับทุกคน สภาพมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมก็ ตรงนี้เนี่ยไม่ไกลจากบ้านผู้คนนะครับ ทุกคน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะ นี่สภาพของมันก็จะเป็นอุ้ย อะไรวะ ทุกคนน่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ไกลจาก บ้านผู้คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบ้านนะครับทุกคน นี่ก็ผ้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ผูกเปลนะครับ เดี๋ยวเราจะผูกเปลตรงนี้เลย นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมใช้ แฟลชนะครับ ผมลืมเอาไฟฉายมานะครับ ไม่ค่อยมีงบนะครับทุกคน โอเคครับ ทุกคนครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมานอนที่บ้านร้างนะครับ ก็ไม่ไกลจาก บ้านผู้คนนะครับ บ้านร้างแห่งนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้นอนมา น่าจะหลายสิบปีแล้วนะครับ ทุกคนครับก็บรรยากาศนะครับ ก็เรารู้กันอยู่นะ ของที่แบบร้างๆหรือไม่ก็กระต๊อบร้างป่าช้าพวกนี้ก็นะ จะน่ากลัวแล้วก็หลอนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ผมคิดว่าผมเริ่มชินกับสถานที่แบบนี้แล้วนะครับ ผมกล้าที่จะเผชิญมากกว่านะครับทุกคน นะครับ ก็ตรงนี้ก็ผมย้ำนะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านผู้คนนะครับทุกคน นะครับ ก็อยากจะมานอน เปลี่ยนบรรยากาศที่นี้สักครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็คงไม่ได้ทำอาหารเมนูนะครับ ก็ผมเนี่ยก็ได้นำอาหารมาจากที่บ้านนะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็จะซื้อ อะไรนะ หมูไส้หมูนะครับทุกคน จะเป็นไส้กรอกแบบขนาดใหญ่เลยนะครับ เพื่อประทานชีวิตในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อการหิวนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน โอ้โห ผมกินไปละไม้หนึ่งนะครับ อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ กิน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกินไส้กรอกก่อนนะครับ อร่อยมากทุกคน ก็ เนาะ อร่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมเลยจะ กิน อาหารก่อนนะครับ ครับ ไส้กรอกก่อนนะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็กิน รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากก็จะเป็นไส้กรอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มที่ผมนำมาจากที่บ้านนะครับเพื่อนๆครับ ก็บ้านร้างแห่งนี้เนี่ยเจ้าของไม่ได้อยู่มา ประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะครับเสาบ้านเนี่ยก็เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วนะครับ ทุกคน ก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ ครับผมก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะมานอนที่นี่นะครับ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทุกคน บ้านร้างเนี่ย ตำนานข่าวเล่ากันมาว่า ส่วนมากเนี่ยจะเฮี้ยนนะครับน่ากลัวมากนะครับ คนที่มีบ้านเนี่ยที่จริงเนี่ยเขาต้องรื้อให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่เฮี้ยนนะครับ เพื่อที่บ้านร้างจะไม่ได้เฮี้ยนไม่เฮี้ยนนะครับ ทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมานอนฟังเสียงธรรมชาติจิ้งหรีดเรไร ในบ้านร้างแห่งนี้กันเลยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมสันนิษฐานได้เลยนะครับว่า เป็นคนแน่นอนมาแกล้งผมแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยไม่ไกลจากบ้านคนนะครับ ทุกคน ครับผมก็ อีกอย่างเนี่ยตอนที่ผมมาเนี่ยผมก็ได้เห็นผ้าห่มผืนหนึ่งนะ น่าจะเป็นคนที่ แบบว่ามาสุมสิงอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ทุกคนแบบว่า จะเป็นคนนะไม่ใช่ผีนะครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมานอนที่นี่กันเลยนะครับ แล้วก็ในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมมีเรื่องเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ผมเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ การเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง ความ อะไรอะ สร้างความตื่นเต้นนะครับ สร้างบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผมมานอนแบบชิลๆพวกนี้เนี่ยมัน ผมคิดว่ามันจะ ไม่มีเรื่องเล่าเนี่ย มันจะไม่โอเคนะครับครับผม ครับก็ในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ผีกระสือนะครับทุกคนครับก็ตำนานผีกระสือเนี่ยเขาเล่าต่อกันมานะครับว่าเป็นกระสือที่ สืบเชื้อสายกันมานะครับ ทุกคน เป็นการ สืบเชื้อสายที่แบบว่า รับสืบต่อกันมานะครับ โดยที่ อีกคนหนึ่งเนี่ยจะสืบให้กับลูกหลานนะครับ ลูกหลานลูกหลานจนกว่า ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ แต่เห็นข่าวเนี่ยเล่าต่อกันมาเยอะแยะในหลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของผีกระสือนะครับ ก็จะมีแค่หัวแล้วก็ไส้นะครับ เวลา ผีกระสือออกหากินเนี่ยก็จะออกหากินช่วงดึกๆนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยกระสือเนี่ยก็จะชอบกิน อุจจาระนะครับ ทุกคน แล้วก็ ตับไตไส้พุงของเด็กทารกที่กำลังเกิดแล้วก็มันจะเป็นอะไรนะ ที่เขาเรียกว่า สะดือนะครับสะดือที่ยาวๆนะเขาตัดนะครับหมอดำใหญ่จะตัดแล้วก็ไปเก็บนั่นนะครับผมก็กระสือเนี่ยจะชอบกินของเน่าของเสียพวกนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ของสกปรกพวกนี้นะครับ ลักษณะกระสือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยผีกระสือเนี่ยก็จะเป็นคนเหมือนเราเนี่ยนะครับ ทุกคน เราจะไม่รู้ว่าใครเป็นกระสือนะครับ แต่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยช่วงดึกๆเนี่ยจะออกหากินทันทีเลยนะครับ โดยที่ร่างของกระสือเนี่ยจะอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ลำไส้แล้วก็หัวเนี่ยจะบินออกหากินนะครับ ทุกคน ก็ลักษณะผีกระสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับผีกระสือเนี่ยกลัวหนามนะครับ แล้วก็กลัวคนมากๆเลยนะครับ ทุกคน ก็ผีกระสือเนี่ยก็เป็นผีนะ ผมก็กลัวผีกระสือนะ แต่ผีกระสือก็กลัวผมนะ ทุกคน ก็ไม่รู้อ่ะ ผลัดกันกลัวนะครับ ทุกคน ก็นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ที่จะมาเล่าเรื่องมากมายก่ายกองนะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกระสือนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเชื่อไม่เชื่อเนี่ยก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้บังคับนะครับว่ามาเชื่อผมนะ หรือว่าไม่ต้องมาเชื่อผมนะ ผมไม่ได้บังคับนะครับ แต่ ที่ผมพูดออกมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ตำนาน แล้วก็เรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อกันมานะครับ ก็ บรรพบุรุษของผมเนี่ยก็เคยเล่าเรื่องนี้มาก่อนนะครับ แต่ จริงหรือไม่จริงเนี่ย ผมก็ 50-50นะครับเพราะว่ายุคนั้นผมเกิดไม่ทันนะครับถ้าผมเกิดทันเนี่ยผมคงไม่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็ได้ฟังกันนะครับทุกคน ครับผมก็ <coughs> ตำนานผีกระสือก็จะมีเล็กน้อยมากนะครับมาก คงไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับทุกคน โอเคครับก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องขออนุญาตเนี่ย นอน บ้านร้างแห่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ผมเนี่ยก็จะ สำรวจดูเสาบ้านให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับว่า มันเอียงขนาดไหนนะครับทุกคน ครับก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็ต้องขอนอนไปก่อนนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับ ก็คงไม่มีอะไรผีสางนางไม้ก็คงไม่มีอะไรหรอกนะครับทุกคน เพราะว่าบ้านร้างแห่งนี้นะครับก็ติดอยู่กับบ้านผู้คนนะครับ ก็บ้านผู้คนเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับทุกคนก็ประมาณสัก500 เมตรได้นะครับ ครับผมก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมสันนิษฐานก็จะเป็นคนนี่แหละนะครับทุกคน ครับก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอนอนไปก่อนนะครับ ใครจ๊ะ ใครอ่ะ ใครครับ ก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะออกมาดูนะครับ หรอ ใครครับ ไม่มีอะไรนะทุกคน ก็ถือว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นะทุกคน ทุกคนครับก็น่าจะเป็นคนมาแกล้งนะครับทุกคน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ติดอยู่ติดยานะครับ เข้ามานะครับแล้วก็เห็นผมเนี่ยมานอนที่นี่นะครับเขาก็เลยมาแกล้งนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีคนติดยาหรือเปล่านะครับ ก็บ้านร้างแห่งนี้เนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะ ก็เหมือนกับว่าที่สุ่มของคนที่แบบไม่ดีไม่ร้ายเข้ามาอยู่นะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคน ก็เมื่อกี้เนี่ยผมหลับไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับทุกคน พอผมได้ยินเสียงเนี่ยผมก็ลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาตาสว่างเลยนะครับทุกคน ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่เจ้าของ ที่แห่งนี้นะครับผมไม่ชำนาญนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ย ขอมานอนที่นี่นะครับทุกคนเพื่อมาพิสูจน์นะครับว่าบ้านร้างแห่งนี้เนี่ย มีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องขออนุญาตนอนต่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับก็วันนี้เป็นวันที่สดใสเลยนะครับ ก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับแบบเริ่มหนาวมากๆเลยนะครับ ก็ เสียงเมื่อคืนนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ผีแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นคนมาแกล้งผมนะครับทุกคน ครับผมก็ในเช้าวันใหม่วันนี้นะครับผมก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศในรอบบ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็หากพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยก็จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ